สิบเอ็ดบทสวดมังคลาสุตังอเสวนาจะพารานังปันทิตานันจะเสวนาปูชาจะปูชนียานังเอตาม,มังคลามุตตะมังปติรูป,ปะเทสะวาโสจะปุเพจะกะตะปุญญาตาอตตะสัมมาปนิทิจะเอตามัมงคลามุตตะมังพาหุสัจจันจะสิปันจะวินโยจะสุสิคโตสุภาสิตาจะยาวาจาเอตาม,มังคลามุตตะมัง มาตาปิตุอุปถานังปุตตะธารสะสังขโหอนากุลาจากรรมันตาเอตามมังคลมุตตะมังทานันจะธรรมะจริยจาจะยาตะกานันจะสังขโหอนาวชานิกรรมานิเอตามมังคลมุตตะมังอารตีวิรตีปาปามัชปานาจะสัญญโมอป,ปมาโทจะธรรมเมสุเอตามมังคลมุตตะมัง คาระโวจะนิวาโตจะสันตุทีจะกะตันยุตากาเลนะธรรมัสสวะนังเอตามังคละมุตตมังขันตีจะโสวะจะสตาสะมะนาน,นจะทัศนังกาเลนะธรรมะสาัจฉาเอตามังคละมุตตมังตะโปจะพรหมมะจริยันจะอริยะสัจจานะทัศนังนิพาณสัจฉิกิริยาจะเอตามังคละมุตตมัง พุทธะโลกะธรรมเมหิจิตตังยัสนากรรมปติอโศกังวิรชังเขมังเอตัมมังคลมุตตะมังเอตาที่สาณิกตวานะสัมพัทธะมะปราชิตาสัมพัทธะโสถิงขะฉันติตันเตสังมังคลมุตตะมันติยังกินจิวิตังอิทวาหูรังวา สักเคสุวายังรัตนางปณีตังนาโนสมังอัติตถาคเตนะอิธรรมปิพุทเทรัตนางปณีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุขะยังวิราคังอะมตาตังปณีตังยะทัชชาสก,กยะมุนีสมาหิโตานาเตนะธรรมเมนสะสมัติกิจิ อิธรรมปิธรรมเมรตานังปณีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัตถิโหตุยามพุทธ,ธะเศโถปาริวันนะยีสุจริงสมาทิมานันตริกัญญะมาหุสมาทินาเตนสะสโมนะวิชติอิธรรมปิธรรมเมรตานังปณีตังเอตังเอ,เ,อเตนะสัจเจนะสุวัตถิโหตุเยปุขลาอัฏฐ,ฐสะสตังปัสสา จัตาริเอตานิยุคานิโหติเตทิฆาคิเนยยาสุขะตัสสะสาวกาเอเตสุทินานิมหัพพลานิทิอิธรรมปิสังเครัตนางปณีตังเอเตนาสัจเจนาสุวัติโหตุเยสุปะยุตามะนะสาทันเหนะนิกามิโนโคตะมะสาสะนำหิ เตปฏิป,ต,ปตาอะมะตังวิไคหาลธามุธานิพุติงพุทธะมานาอิธัมปิสังเคราตนางปณีตังเอเตนาสจเจนาสุวัติโหตุขีนางปุรานังณวังนาถิสามพาวังวิรตตาจิตตายะติเกพระ,ะวสวมิงเตหีนาพีชะบิรุณหิฉันทา นิพันตีทีรายะถายัมปฏิโปอิทัมปีสังเคราตนางปณีตังเอเตนาสัจเจนาสุวัติโหตุอัตตาหาเวชิตังเสยโยยาจายังอัปราชอัตตาหาเวชิตังเสยโยยาจายังอิตาราปรชาอัต,ตทันตสะโปสัสะนิจจังสัญญาตาจาริโน เนวะเทโวนะคันทัพโพนะมาโรสหะพรามุนาชิตังอปะชิตังกายิราตถารูปัสะชันตุโนภาสิตะมิทังเตนะพระขะวตาชะนาตาปัสตาอะระหันอะตาสัมมาสัมพุทธเทนะเอถะตุมเหมาอนุสะเวนมาปะรัมมะปะระยะมา อิติกิรายะมาปะตะกะสัมปทาเนนะมาตักะเหตุมานายขะขาเหนะมาอาการะปะริวิตักเกนะมาทิฏฐินิชานักขันติยามาภาพะพระรูปะตายะมาสัมโนโนขารุยะธาตุเมเหอตตะนาวะชาเนยญาทิอิเมธรรม,มาอากุศลา อิเมธรมมาสาวชาอิเมธรมมาวินยูขราิตาอิเมธรมมาสมาตาอิสมาทินนาอะหิตายะทุกขายะสังวัตันติอาทะตุมเมเหปรชาชเนยยาทะยะถาตุมเหอัตตะนาวะชาเนยยาทะอิเมธรรมมากุสลาอิเมธรมมาอนาวชาอิเมธรรมมาวินยูปะสัทธา อิเมธมาสมัตตาสมาธินนาหิตายะสุขายะสังวตันติอาถะตุเมเหอุอปะสัมปัชชะวิหะเรยาถาติอุปนิยะตะอุปนิยติชีวิตมัปปมายุงชาลูปานิตาสนาสันติตานาเอตังพยังมรเนเปขมาโนปุญญานิกะยิราถะสุขาวหานิ อุปนิยติสีวิตะมปรมายังชารูปานีตัสะนาะสันติตานาเอตังพยังมาราเนเปคมาโนโลกามิสังปะชาเหสันติเปโขโยทะกาเยนาสังยะโมวาจายะอุทะเจตัสสตังตัสะเปตัสสะสุขายาโหติยังชีวะมาโนปะกะโรติปุญยญ ธรรมโมหาเวรคติธรรมมะจาริงธรรมโมสุจินโนสุขามาวะหาติเอสานิสังโสธรรมเมสุจินเนนาทุขติงขะติธรรมมะจารีสัพเพสังขารานิจาติยาธาปัญญายาปัสติอาถานิพินทติทุเขเอสามโควิสุทธิยาสัพเพสังขาราทุกขาติยาธาปัญญายาปัสติ อัฏฐะนิพินทติทุกเขเอสามะโควิสุทธิยาสัพเพรามาอนัตาติยาถาปัญญาญาปัสติอัฏฐะนิพินทติทุกเขเอสามะโควิสุทธิยาอปันนกัฏฐานเมเกทุติยังอาหูตกิกาเอตทธัญญายะเมธาวีตังคันเหยยะอปันนากังพาหุงเวสารนางยันติปัพพะตานิวานานิจะ อารามะลุกขะเจตยานิมนุษสาพยตาชิตาเนตังโขสารานางเขมังเนตังสารณนามุตมังเนตังสารณนามาคามาสัพผ้าทุกขาประมุตจติโยจะพุทธันจะธรรมันจะสังคันจะสารานาังฆาโตจัตตาริอริยาสัจะสัจจานิสัม,มัปปัญญายะปัสสติทุกขังทุกขสะสามุป,ปาทาง ทุกขัสจ,จอาอติกมังอริยัญจา่าอัดถังขี้กังทุกขูปัสมะคามินงังเอตังโขสารนางเขมังเอตังสารณะ,ะมุตตะมังเอตังสารณะามาคามะสภะทุกขาปะมุตจติอติตังนานวาข่าเหมยยะนัปะสังกังนัปะติกังเขอนาคตังบุคคลไม่ควรคำนึงถึงสิ่งที่ล่วงแล้วไม่ควร มู่หวังสิ่งที่ยังไม่มาถึงยาธาตีตามปะฮีนันตังอัปัตตันจะอนาคตังสิ่งใดล่วงไปแล้วสิ่งนั้นก็เป็นอันละไปแล้วและสิ่งที่ยังไม่มาถึงก็เป็นอันยังไม่ถึงปัจจุบันนันจะโยธรรมมังตัสสะตัสสะวิปัสสติอสังหิรังอสังกุป,ปังตังวิถามนุภูหาเยก็บุคคลใดเห็นแจ้งทมปัจจุบันไม่งอนแงนไม่คลอนแคลในธรรมนั้นได้ บุคคลนั้นพึงจเจริญธรรมนั้นเนืองๆให้ปลูกโปงเถิดอัจเชวะกิจจามาตับปังโกชัญญามารณงสุเวพึงทำความเพียรเสียแต่วันนี้แหละใครเล่าจะรู้ความตายในวันพรุ่งนาหิโนสังฆารันเตนะมหาเสเนนะมัจจุนาเพราะว่าความผิดผัดเพี้ยนกับมัจุราชผู้มีเสนาใหญ่นั้นย่อมไม่มีแก่เราทั้งหลายเอวัง วิหาริมาตาปิงอโหรตะมัตมตันทิตังตังเวพเทกะระโตติสันโตอาจิคเตมุนีติพระมุนีผู้สงบย่อมเรียกบุคคลผู้มีปกติอยู่อย่างนี้มีความเพียรไม่เกียจคร้านทั้งกลางวันและกลางคืนนั่นแล้วว่าผู้มีราตีหนึ่งเจริญด้วยประการชนี้แลชลาธรรมโมหีชรางอนาตีตาเรามีความแก่เป็นธรรมดาจะล่วงพ้นความแก่ไปไม่ได้ พรยาที่ทำมมหิพระยาทีงอนาตีตาเรามีความเจ็บไข้เป็นธรรมดาจะล่วงพ้นความเจ็บไข้ไปไม่ได้มรณะทำมุมหีมรมรณะรรมมหิมรณมมงอันาตีตาเรามีความตายเป็นธรรมดาจะล่วงพ้นความตายไปไม่ได้สัพเพหิเมปิเยหิมานาเปหินานาภาโววินาภาโวเราจะล่บเว้นความเป็นต่างๆคือเราจะต้องพัดพากจากของร่างของเจริญใจทั้งหลายทั้งปวง กรมมสะโกมหิกรรมทายาโทกรรมโยนิกรรมพันทุกรรมปฏิสารนาเรามีกรรมเป็นของของตนมีกรรมเป็นผู้ให้ผลมีกรรมเป็นแดนเกิดมีกรรมเป็นผู้ติดตามมีกรรมเป็นที่พึ่งอาศัยยังกรรมยังกรรมมังกาลิสามิกัลยานังวาป,าปาปกังวาตัสทายาทาพระวิสามิเราทํากรรมอันใดไว้เป็นบุญหรือเป็นบาปเราจะเป็นทายาทคือว่าเราจะต้องได้รับผลของกรรมนั้นๆสืบไป เอวังอัมเหหิอภินหังปัจเจเวคิตพังเราทั้งหลายควรพิจารณาอย่างนี้ทุกวันทุกวันเทิน <c oughs> ทุกขับปัตตาจะนิิทุกขาจะยัาปัตตาจะนนิพยาโสกับปัตตาจะนิโสกาหุนตุสัพเพปิปานิโน เอตาวตาจะอามเหหิสัมผตาตังปูญยะสัมปังสัพเพเทวานุโมทันตุสัพพสัมปติสิทิยาทานังท่าทันตุสัทธายะสีลังลักขันตุสัพพ้าทาภาวนาพิรตาหุนตุขะฉันตุเทวตาขาตาสัพเพพุทธาพปประปปตาปเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะรักขังพันธามิสัพพโสหันทมายังปฏิทานาคาถาโยพะนามเส ยาเทวตาสันติวิหาราวาสินีถูเปคเรโพทิคเรโพตหิงตหิงตาธรรมะทานนะพระวันตุปูชิตาโสถิงกรณเตทะวิหารามันทะเลเทราจะมาชานวากาจะพิขโวสารามิกาทานะปะตีอุปาสกาขามาจะเทสานิขามาจะอิสลาสับปานิสัปปานาภูตาสุขิตาพระวันตุเต ชลาผู้ชาเยปิจะอันท่าสัมภาวาสังเสทาชาตาอัฐโวปปาติกานินยานิกางธรรมมะวะรางปฏิจเตสัพเพปิทุกขสะการนตุสังขยังจาตุถาตุจิรังสตังธรรมโมธรรมมัทะราจะปุคลาสังคโคโหตุสามะโควะอัฐยาจะหิตายะจะอามเหระคตุสรัมโม สัพเพบิธรรม,มาจาริโนวุตทิงปาปุวัดวูทิงสัมปาปุเนยามะธรรมเมอริยปะเวทิเตหันธรรมายังปัตตานิปัตตาธานะ <c oughs> หันธรมายังปฏิทานะคาถาโยพะนามเสปุญญะสิธานิกะตาาัสะยานัญยานิ กตานิเมเตสันจะพาคิโนโหนตุสัตตานันตาปะมานากาเยปิยาคูณวันตาจะไมหังมาตาปิตาทโยทิฏฐาเมจปะปยะทิฏฐาวาอันเยมาชเตมัชตะเวริโนสัตตาติดฐันติโลกาสมิงเตภุมมาจตุโยนิกา ปัจเจกะจตุโวการาสังสารันตาพราวาพระเวยาตังเยทะปัติทานามเมอนุโมทันตุเตสยังเยจิมังนับปะชานันติเทวาเตสังนิเวทยยงมายาทินนาณปุญญาณังอนุโมทะนะอนุโมทะนะเหตุนาสัพเพสัตตาสทาโหตุอเวราสุขิชีวิโน เขมปะทันจะปะโปนตุเตสาสาสิทชะต่างสุภาขอสัตว์ทั้งหลายไม่มีที่สุดไม่มีประมาณจงเป็นผู้มีส่วนแห่งบุญที่ข้าพเจ้าได้ทำในบัดนี้แลแห่งบุญละทั้งหลายอื่นที่ข้าพเจ้าได้ทำแล้วคือชนเหล่าใดเป็นที่รากผู้มีคุณมีมารดาและบิดาของข้าพเจ้าเป็นต้นที่ข้าพเจ้าได้เห็นหรือแม้ไม่ได้เห็นแลสัตว์ทั้งหลายอื่น ที่เป็นกลางแลมีเวรกันตั้งอยู่ในโลกเกิดในภูมิสามกำเนิดในเกิดในภูมิสามเกิดในกำเนิดสี่มีขันห้าแลขันหนึ่งแลขันสี่ท่องเที่ยวอยู่ในภพน้อยแลภพใหญ่สัตว์เหล่าใดทราบการให้ส่วนบุญของข้าพเจ้าแล้วขอสัตว์เหล่านั้นจงอนุโมทนาทานเองเถิดก็สัตว์เหล่าใดย่อมไม่ทราบการให้ส่วนบุญของข้าพเจ้านี้ขอเทพทั้งหลายจึงแจ้งแกสัตว์เหล่านั้น เพราะเหตุคือการอนุโมทนาบุญทั้งหลายที่ข้าพเจ้าให้แล้วขอสัตว์ทั้งปวงจงอย่ามีเวรอยู่เป็นสุขเสมอเถิดและจงถึงทางอันกเกษมเถิดขอความวังอันดีของสัตว์เหล่านั้นจงสำเร็จเถิดด้วยอนุภาพแห่งสัจจะอธิฐานอนุภาพแห่งความเพียรและอนิสงส์งแห่งการบูชาพระตรนตรยัยด้วยการสาธยายบทสวดมนต์พระสูตรพระปริศและพระคาถาเหล่านี้ ขอจงขอความสุขสวัสดีจงมีแก่ข้าพเจ้าขอให้พ้นจากทุกภัยทั้งปวงขอให้ข้าพเจ้าเจริญทั้นทงนางโลกและทางธรรมขอทวยเทพเวดาทั้งหลายโปรดอนุโมทน,นาในการสวดสาธยายมลและธรรมาเหล่านี้เมื่อทุกโมทน,นาแล้วขอโปรดอํานวยอวยพรให้แก่ข้าพเจ้าและวัตถุมงคลพระกลิ่งภรีพินาศโดยมูลนิธิสมเด็จพระยาณสังวรวัดบวรน,นิเวศวิหาร ตลอดจนวัตถุมงคลทั้งหลายที่สามสิ่งสร้างขึ้นทั้งที่ผ่านมาและที่จะจัดสร้างในอนาคตขอจงเปลี่ยมด้วยอนุภาพแห่งพระปริศและคำมงคลในภาคาถาต่างๆขอจงสำเร็จศักดิ์สิทธิ์ทุกประการเทิน